ลองนึกภาพดูสิ ลูกยิงที่ดูเหมือนจะเป็นจุดเด่นของเกมกลับโดน VAR แย่งชิงไปทำเอา สิงห์เจ้าท่า ต้องออกมาชี้แจงยื่นเรื่องร้องเรียนทันทีหลังเกมชนะ เมืองทอง ที่น่าตื่นเต้นนี้ 26 ตุลาคม 2025 ทีมฟุตบอลชื่อดังอย่าง สิงห์เจ้าท่า หรือที่เรียกกันว่า การท่าเรือ FC ได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดในการยื่นคำร้องเรียนต่อผู้ตัดสินหลังจากที่ประตูที่ยิงได้โดยพีรดนย์ ฉ่ำรัศมี ถูกระบบ VAR ยกเลิกไปในนัดที่พวกเขาชนะ กิเลนผยอง หรือเมืองทองยูไนเต็ด อย่างเฉียดฉิว เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นมาอธิบายสักเล็กน้อยก่อนนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจฟุตบอล VAR ย่อมาจาก Video Assistant Referee ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยผู้ตัดสินตรวจสอบเหตุการณ์สำคัญในเกมผ่านวิดีโอซ้ำเพื่อให้การตัดสินแม่นยำขึ้นนี่เป็นระบบที่นำมาใช้เพื่อลดข้อผิดพลาดแต่บางครั้งก็สร้างข้อโต้เถียงไม่น้อยเลยทีเดียว ในรายละเอียดของเกมนี้ การท่าเรือ FC ซึ่งเป็นทีมจากศึก BYDC Lion Six League 1 ได้ลงสนามในนัดที่ 9 และเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 1-0 เมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาดูเหมือนจะเป็นเกมที่เรียบง่ายแต่กลับมีเหตุการณ์ที่ทำให้บรรยากาศร้อนแรง จุดสำคัญเกิดขึ้นในนาทีที่ 28 เมื่อพีรดนย์ ฉ่ำรัศมี ยิงลูกไกลเข้าไปในกรอบประตูได้อย่างสวยงามแต่หลังจากที่ระบบ VAR ตรวจสอบผู้ตัดสินชื่อ มงคลชัยเพชรศรีก็ตัดสินใจยกเลิกประตูนั้น โดยอ้างเหตุผลว่า บรายานเปเรีย ซึ่งเป็นนักเตะที่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าได้มีส่วนร่วมกับจังหวะนั้นทำให้ไม่นับเป็นประตู แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและน่าอภิปรายมากขึ้น ฝ่ายการท่าเรือ FC เชื่อว่าแม้บรายานเปเรีย จะยืนอยู่ในตำแหน่งที่อาจถูกมองว่าเป็นล้ำหน้าแต่เขาก็ไม่ได้แทรกแซงหรือรบกวนการเล่นของผู้รักษาประตูทีม เมืองทองยูไนเต็ดเลย จึงเห็นว่าการตัดสินนั้นไม่ยุติธรรม และได้เดินหน้าดำเนินการร้องเรียนเพื่อขอความเป็นธรรม เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นลองนึกถึงสถานการณ์ในฟุตบอลที่คล้ายๆกันเช่น ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีหลายครั้งที่ผู้ตัดสิน ใช้ VAR ยกเลิกประตูเพราะล้ำหน้าเล็กน้อยแต่บางครั้งก็มีเสียงวิจารณ์ว่าเป็นการตีความที่เข้มงวดเกินไปทำให้เกมสูญเสียความสนุกเรื่องนี้ก็เช่นกันมันอาจเป็นการตัดสินที่ถูกต้องตามกฎแต่ก็อาจเป็นจุดที่ทำให้แฟนบอลถกเถียงกันไม่หยุด และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามไป การตัดสินครั้งนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อผลการแข่งขันเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความท้าทายของการใช้เทคโนโลยีในกีฬาซึ่งต้องหาจุดสมดุลระหว่างความแม่นยำกับการรักษาจิตวิญญาณของเกมตอนนี้ การท่าเรือ FC กำลังรอผลการพิจารณาและเรื่องนี้คงเป็นหัวข้อสนทนาที่ยาวนานในแวดวงฟุตบอลไทย ในขณะเดียวกันอย่าลืมติดตามข่าวฟุตบอลอื่นๆในลีกด้วยนะครับเช่น สันติภาพ รับคลายความกดดันไปได้หลัง ชลบุรี ปลดล็อกเก็บชัยนัดแรก https://www.ballthai.com e0 b8 aa e0 b8 b1 e0 b8 99 e0 b8 95 e0 b8 b4 e0 b8 a0 e0 b8.
8 B 2 E 0 B 8 9 E E 0 B 8 A 3 E 0 B 8 B 1 E 0 B 8 9 A E 0 B 8 84 E 0 B 8 A 5 E 0 B 8 B 2 E 0 B 8 A 2 E 0 B 8 84 E 0 B 8 A 7 E 0 B 8 B 2 E 0 B 8 A 1 E 0 B 8 81 E 0 B 8 94 E 0 B 8 94 E 0 B 8 B 1 E 0 B 8 99 E 0 B 9 84 E 0 B 8 9 B E 0 B 9 84 E 0 B 8 94 E 0 B 9 89 E 0 B 8 AB E 0 B 8 A 5 E 0 B 8 B 1 E 0 B 8 87 E 0 B 8 8 A E 0 B 8 A 5 E 0 B 8 9 A E 0 B 8 B 8 E 0 B 8 A 3 E 0 B 8 B 5 E 0 B 8 9 B E 0 B 8 A 5 E 0 B 8 94 E 0 B 8 A 5 E 0 B 9 87 E 0 B 8 A D E 0 B 8 81 E 0 B 9 80 E 0 B 8 81 E 0 B 9 87 E 0 B 8 9 A E 0 B 8 8 A E 0 B 8 B 1 E 0 B 8 A 2 E 0 B 8 99 E 0 B 8 B 1 E 0 B 8 94 E 0 B 9 81 E 0 B 8 A 3 E 0 B 8 81 สุพรรณบุรี ยอดแฟนบอลดิ่งสุดเหลือ 232 คนในเกมดวลอัสสัมชัญยูไนเต็ด https://www.ballthai.com e 0 b 8 aa e 0 b 8 b 8 e 0 b 8 9 e e 0 b 8 a 3 e 0 b 8 a 3 e 0 b 8 93 e 0 b 8 9 a e 0 b 8 b 8 e 0 b 8 a 3 e 0 b 8 b 5 e 0 b 8 a 2 e 0 b 8 และ e 0 b 8 94 e 0 b 9 81 e 0 b 8 9 f e 0 b 8 99 e 0 b 8 9 a e 0 b 8 และ e 0 b 8 a 5 e 0 b 8 94 e 0 b 8 b 4 e 0 b 9 88 e 0 b 8 87 e 0 b 8 a a e 0 b 8 b 8 e 0 b 8 94 e 0 b 9 80 e 0 b 8 a b e 0 b 8 a 5 e 0 b 8 b 7 e 0 b 8 และ 232 e 0 b 8 84 e 0 b 8 99 e 0 b 9 83 e 0 b 8 99 e 0 b 9 80 e 0 b 8 81 e 0 b 8 a 1 e 0 b 8 94 e 0 b 8 a 7 e 0 b 8 a 5 e 0 b 8 และ e 0 b 8 b 1 e 0 b 8 AA E 0 B 8 AA E 0 B 8 B 1 E 0 B 8 A 1 E 0 B 8 8 A E 0 B 8 B 1 E 0 B 8 8 D E 0 B 8 A 2 E 0 B 8 B 9 E 0 B 9 84 E 0 B 8 99 E 0 B 9 80 E 0 B 8 95 E 0 B 9 87 E 0 B 8 94 โค้ชเตี้ย รับสภาพทีมไม่พร้อมพอใจหลัง ประจวบ เปิดรังชนะ นครราชสีมา https://www.ballthai.com e 0 b 9 82 e 0 b 8 84 e 0 b 9 89 e 0 b 8 8 a e 0 b 9 80 e 0 b 8 95 e 0 b 8 b 5 e 0 b 9 89 e 0 b 8 a 2 e 0 b 8 a 3 e 0 b 8 b 1 e 0 b 8 9 a e 0 b 8 a a e 0 b 8 a 0 e 0 b 8 b 2 e 0 b 8 9 e e 0 b 8 97 e 0 b 8 b 5 e 0 b 8 a 1 e 0 b 9 84 e 0 b 8 a 1 e 0 b 9 88 e 0 b 8 9 e e 0 b 8 a 3 e 0 b 9 89 e 0 b 8 และ e 0 b 8 a 1 e 0 b 8 9 e e 0 b 8 และ e 0 b 9 83 e 0 b 8 88 e 0 b 8 ab e 0 b 8 a 5 e 0 b 8 b 1 e 0 b 8 87 e 0 b 8 9 b e 0 b 8 a 3 e 0 b 8 b 0 e 0 b 8 88 e 0 b 8 a 7 e 0 b 8 9 a e 0 b 9 80 e 0 b 8 9 b e 0 b 8 b 4 e 0 B 8 94 E 0 B 8 A 3 E 0 B 8 B 1 E 0 B 8 87 E 0 B 8 8 A E 0 B 8 99 E 0 B 8 B 0 E 0 B 8 99 E 0 B 8 84 E 0 B 8 A 3 E 0 B 8 A 3 E 0 B 8 B 2 E 0 B 8 8 A E 0 B 8 AA E 0 B 8 B 5 E 0 B 8 A 1 E 0 B 8 B 2 สำหรับตารางการแข่งขันในนัดต่อไปของการท่าเรือ FC พวกเขาจะเดินทางไปเยือนลำพูนวอริเออร์ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน แม่กวง ในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 เวลา 18.30 น.ถ่ายทอดสดทาง AIS Play สนุกแน่ๆ ถ้าอยากรู้ว่า สิงห์เจ้าท่าจะแก้ตัวได้ไหมอย่าพลาดติดตามเลย เครดิตภาพ การท่าเรือ FC Port FC ข้อมูลจากกัวไทยแลนด์ ผู้เข้าชม 1271 แท็กที่เกี่ยวข้อง การท่าเรือ FC https://www.bothai.com tag e0b8 81 e0b8 b2 e0b8 a3 e0b8 97 e0b9 88 e0b8 b2 e0b9 80 e0b8 a3 e0b8 b7 e0b8 e0b9 80 e0b8 e0b8 9f e0b8 8b e0b8 b5 BYDC Lion 6 League 1 https://www.bothai.com tag e0b8 9a e0b8 b5 e0b8 a7 e0b8 b2 e0b8 a2 e0b8 94 e0b8 b5 e0b8 8b e0b8 b5 e0b9 84 e0b8 a 5 e0.